สวัสดีค่ะ ในช่วงกลางสัปดาห์หน้าระหว่างวันที่ สี่ถึงหก กุมภาพันธ์นั้นจะมีมวลอากาศเย็นอีกระลอกหนึ่งนะคะ จะแผ่ปกคลุมลงมา ส่งผลทำให้ประเทศไทยตอนบนนั้นจะมีอากาศหนาวเย็นลงกับมีลมแรงด้วยค่ะ ส่วนสภาพอากาศในช่วงสุดสัปดาห์นี้ไปจนถึงวันจันทร์หน้านะคะ ในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยตอนบนนั้นจะมีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสาม องศานะคะ แล้วก็จะมีหมอกเกิดขึ้นในตอนเช้าด้วยค่ะ เนื่องจากช่วงนี้มวลอากาศเย็นซึ่งแผ่ปกคลุมลงมายังบริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีกำลังอ่อนลงนะคะ แต่ว่าในช่วงระหว่างนี้นั้นจะมีกระแสลมตะวันตกระดับบน ซึ่งเป็นกระแสลมเย็นค่ะ จะเคลื่อนเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยตอนบน ส่งผลให้ในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานนะคะ ระยะนี้จะยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวค่ะ ส่วนบริเวณภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ จะมีลักษณะอากาศเย็นในตอนเช้านะคะส่วนในช่วงสัปดาห์หน้านะคะ มวลอากาศเย็นค่อนข้างแรง ซึ่งจะแผ่เข้ามาปกคลุมในช่วงประมาณวันอังคารถึงวันพฤหัสบดีนะคะ และประกอบกับจะมีกระแสลมตะวันออกเฉียงใต้นะคะ จะพัดขึ้นมาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกและภาคกลางด้วยนะคะ ส่งผลทำให้ในช่วงสัปดาห์หน้านะคะ ในพื้นที่ภาคอีสานนี้จะมีอากาศที่หนาวเย็นลงประมาณ สองถึงสี่ องศา จะมีกระแสลมแรงด้วยนะคะ ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือจะหนาวเย็นลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาค่ะ ส่วนบริเวณภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลและภาคตะวันออก อากาศนั้นจะเย็นลงอีกเล็กน้อยนอกจากนี้จะมีฝนด้วยนะคะ ในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนั้นจะมีฝนบางพื้นที่ค่ะ ส่วนพื้นที่ภาคใต้นะคะ ก็จะมีฝนเพิ่มมากขึ้น และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง รวมไปถึงคลื่นลมก็จะมีกำลังแรงขึ้นด้วยนะคะ แล้วกลับมาดูอากาศรายภาคใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้กันต่อนะคะ เริ่มจากพื้นที่ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกในตอนเช้านะคะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับยอดดอยก็จะมีอากาศที่หนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงนี้อากาศเย็นถึงหนาวและจะมีหมอกบางเกิดขึ้นในตอนเช้า ทางตอนบนของภาคนะคะ อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสาม องศา โดยอุณหภูมิต่ำสุด สิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนในพื้นที่ยอดภูนั้นจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ต่อกันที่ภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพปริมณฑล ระยะนี้อากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้านะคะ อุณหภูมินั้นจะขยับเพิ่มสูงขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสาม องศา โดยอุณหภูมิต่ำสุด สิบหก องศาเซลเซียสนะคะ ส่วนที่บริเวณพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลจะมีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกระยะนี้อากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะขยับเพิ่มสูงขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสาม องศา โดยอุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ระยะนี้ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ ห่างฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะคะ ปิดท้ายภาคใต้ระยะนี้ภาคใต้ก็ยังคงมีอากาศเย็น จะมีหมอกในตอนเช้าด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีเมฆเป็นบางส่วนค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปด องศาเซลเซียสนะคะ ทางด้านฝั่งอ่าวไทยตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นมาจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร และตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงไปคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนทางด้านฝั่งอันดามันจะมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรนะคะ ห่างฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ กลับมาติดตามข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ